เพราะวันนี้มันต่ำที่สุดแล้ว เราก็จะซื้อ สมมุติว่าเรามีเงินเยอะมากนะครับและเราบอกว่าเราจะซื้อณจุดที่เราคิดว่าต่ำที่สุดทั้งหมด10ครั้ง ปัญหาที่ตามมาก็คือครั้งที่11มันยังมีต่ำกว่านั้นอีก อันนี้คือปัญหา เพราะฉะนั้นนะครับ คิด ในใจเสมอนะครับระลึกอยู่เสมอว่าเราจะต้องไม่ซื้อณจุดที่ต่ำที่สุด ห้ามเด็ดขาด ไม่ซื้อ แต่จะซื้อเมื่อมันทำ new high งงกับคำพูดผมไหมครับ คำว่า new high ของผมหมายความว่า high ของรอบนั้น ของรอบณปัจจุบันที่ปัจจุบันที่สุด นะครับก็คือ จุดนี้ครับ ที่เห็นทำ new high ของรอบนี้แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเราตั้งใจเลยครับเราจะไม่ซื้อของถูก เราจะซื้อของแพงเสมอ นะครับ เพราะถ้าสมมุติว่าเรามีความตั้งใจว่าจะซื้อของแพงเสมอเราจะไม่ซื้อของถูก นะครับเราจะไม่ซื้อของถูก ยกตัวอย่างแบบนี้นะฮะณวันนี้นะครับกราฟพวกนี้เราจะไม่เห็นนะฮะเพราะตรงนี้คือปัจจุบัน ปัจจุบันราคาทำต่ำสุดในรอบ1ปี โอ้โหน่าซื้อมาก ซื้อครับ ขึ้นไปปุ๊บ ต่ำสุดในรอบ2ปี ซื้อครับ ก็มีเงินไงฮะ ผมวางแผนไว้แล้วนะครับผมจะถัวได้ถึง10ครั้ง นะฮะ นี่คือปัญหาของคนที่อยากที่จะซื้อณจุดที่ต่ำที่สุดปัญหาคือ เราไม่รู้หรอกครับว่าจุดไหนเป็นจุดที่ต่ำที่สุดเราไม่รู้ ครับเราต้องรอให้มันผ่านพ้นไปก่อนเราถึงรู้ว่าตรงนั้นมันบอททอมแล้ว ยกตัวอย่างเช่น จุดแบบนี้ครับ เราไม่มีทางซื้อจุดนี้ได้แน่นอนครับ เราน่าจะซื้อได้บริเวณนี้สังเกตเห็นไหมฮะราคาตรงนี้ทำไฮ อย่าอหังการไปซื้อก่อนขาใหญ่ ขาใหญ่ได้แน่นอนครับจุดที่ต่ำที่สุดนะครับแล้วขายณจุดที่สูงที่สุด นะครับหลักการอย่าไปสวนเขา รอให้เขากินก่อนแล้วเราค่อยกินตาม ขาใหญ่ได้จุดโลอยู่แล้วนะครับประเด็นคือเราไม่มีทางได้รอให้ขาใหญ่กินก่อนแล้วเราค่อยกินตาม เวลาขาลงก็เหมือนกันนะครับ รอให้ขาใหญ่ขายก่อนเราไม่มีทางขายในจุดณสูงที่สุด เพราะถ้าเราระลึกอยู่เสมอว่าเราอยากจะขายณจุดที่สูงที่สุดเราจะขายณจุดนี้ครับเพราะมันทำนิวไฮของรอบแล้ว แล้วเราก็จะขายหมูเสมอ นะครับเพราะนั้นรอให้มัน ลงมาก่อน ให้เขาขายก่อนแล้วเราค่อยขายตาม โอเคนะครับ เทรดเดอร์ที่รู้จักกันเขาบอกว่าถ้าคุณอยากจะเพิ่มประสิทธิภาพในการเทรดครับให้กินยาตัวนี้ครับ โทษทีฮะ ยาตัวนี้ครับ มันเป็นสารสกัดจากใบแปะกล้วย นะฮะ จะช่วยในเรื่องของการ เรื่องของสมองฮะในการจดจำแล้วก็เรียนรู้ เรื่องจริงนะครับเนี่ยผมไม่ได้ล้อเล่น เรื่องจริงนะฮะเรื่องจริงนะฮะ <laughs> เดี๋ยวคราวหลังเนี่ยผมจะติดมาด้วย ผมว่าผมน่าจะทำธุรกิจนี้ได้ดี นะครับแต่ มีผลข้างเคียงครับ มีผลข้างเคียงอย่าอยู่ดีๆแล้วฉันจะเพิ่มประสิทธิภาพแล้วไปซื้อกินเองนะครับ กินใบไอสารสกัดจากใบแปะก๊วยเยอะมันมีผลข้างเคียงนะครับ พอดีผมไม่ได้เอาแปะมาครับผม ลองไปหาใน Google มีผลข้างเคียง นะครับ เดี๋ยววันนี้เรากลับไป กินอะไรนะ เต้าถึงไหม เต้าถึงไม่ใส่อะไรทั้งสิ้นนอกจากแปะกล้วย นะฮะ เลยมาสักไกลเชียว นะ คืออารมณ์ความกลัวอะไรพวกนี้ครับมันมาจากสมองของเรา นะ เขาเรียกว่าคอเทคอะไรไม่รู้ผมก็ไม่ได้จบแพทย์มานะฮะในที่นี้มีใครจบแพทย์มาไหมฮะคุณหมอช่วยผมหน่อยครับ นะ มันมีทำให้เราที่รู้สึกหวาดกลัวแล้วแบบไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ได้ ครับมันมาจากสมองอันนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติเรามีหน้าที่ต้องควบคุมมันให้ได้ นะครับวิธีการควบคุมในเรื่องของอารมณ์ นะครับแนะนำ เดินจงกรม นั่งสมาธิ ช่วยได้นะฮะ ช่วยได้นะฮะ ให้เรามีความนิ่งมีความอดทนต่อการเคลื่อนไหวของราคาที่มันแกว่งแบบนี้ครับ เพราะอย่าลืมนะถ้าสมมุติว่าเราไปลงตลาดจริงแล้วนะเราจะเห็นอาการแกว่งแบบนี้ ประเด็นคือใจเราแกว่งไปด้วยครับ พอใจเราแกว่งไปด้วยปุ๊บมันจะมั่วละ เข้าปุ๊บเอ้ยเดี๋ยวลงเอ้ยออกเอ้ยขึ้นซื้อตามอุ้ยลงออก คือ สุดท้ายแล้วมันจะเจ๊ง เพราะเราเอาอารมณ์ไปอยู่กับมัน นะครับ หลักการ พยายามเป็นคนต้นคลื่นให้ได้ คำว่าเป็นคนต้นคลื่นต้องมีความกล้าที่จะซื้อณครั้งแรกที่มันทำนิวไฮที่เราเห็น พอซื้อเสร็จปุ๊บก็ปล่อยมันครับปล่อยให้ราคาหรือคลื่นมันไหลของมันไปเรื่อยๆ เรามีหน้าที่ขี่คลื่นไปเรื่อยๆแล้วก็ run profit ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะจบ รอบ คนที่เข้ามาใหม่ๆนะครับเข้ามาโต้คลื่นหรือเพิ่งเข้ามานั่งเรือครั้งแรกกลางทะเลจะมึนครับ ลองดูนะครับคนใหม่ๆนะครับถ้าสมมุติว่าไปดูกราฟไปดู bid offer ไปดู ticker ที่มันไหลนะครับจะรู้สึกมึน นะฮะ เวียนหัว อาเจียน เป็นลม เป็นจริงนะฮะ ใครเคยมีอาการแบบนั้นบ้างครับ มีนะฮะมีคุณพี่ยอมรับหนึ่งท่านนะฮะ ท่านอื่น เป็นบ้างไหมฮะ เคยเป็นไหมครับทางด้านหลังเคยเป็นไหมครับทางด้านซ้าย ไม่เป็นนะฮะ เยี่ยมมากเลยครับผม ทางด้านขวาเคยเป็นไหมครับคุณพี่ครับ เคยโต้คลื่นแล้วมึนๆไหมฮะ เป็นเรื่องปกตินะฮะเพราะเราไม่เคยชินกับการขี่คลื่น มันจะมึน นะครับ เป็นเรื่องธรรมชาติครับอันนี้เป็นเรื่องปกติธรรมชาติครับนะฮะ ปลาใหญ่กินปลาเล็กเสมอ นะครับปลาใหญ่ก็คือมีจำนวนเยอะๆแต่มีตังค์น้อยๆนี่คือปลาเล็กนะฮะปลาเล็ก อยู่กันเป็นฝูง นะครับปลาใหญ่ก็คือมีจำนวนน้อยแต่มีตังค์เยอะๆ พร้อมที่จะกินปลาเล็กได้เสมอ นะครับปลาใหญ่กับปลาเล็กมักที่จะว่ายสวนทางกัน แล้วปลาเล็กก็จะโดนปลาใหญ่กินเสมอ อันนี้เป็นเรื่องธรรมชาตินะฮะเรื่องธรรมชาตินี้เรื่องปกตินะฮะ เรื่องปกตินะฮะ พวกเราทุกคนในนี้เป็นอะไรครับ แน่ใจเหรอครับ คุณพี่เป็นปลาเล็กจริงเหรอครับ พวกเราอาจจะอยู่วงจรสุดท้าย ของห่วงโซ่อาหาร แพลงก์ตอนครับ ปลาเล็กยังกินเราอะเนาะ แล้วจะเหลืออะไร นะครับ วิธีการ นะครับ มันจะมีสัตว์ชนิดหนึ่งรอให้ปลาฉลามกินก่อน แล้วเราค่อยกินตาม อารมณ์เหมือนณจุดต่ำสุดเราจะไม่ได้กิน เรารอให้ขาใหญ่กินก่อนแล้วทำนิวไฮแล้วเราค่อยเข้าซื้อ รอให้ปลาใหญ่กินก่อนแล้วเราค่อยกินตามถึงแม้จะได้กิน ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็ไม่ตาย เหาฉลามครับ อย่าลิอาจเก่งกว่าปลาฉลามครับเมื่อใดที่คุณคิดว่าคุณเก่งกว่าปลาฉลามคุณจะไปเป็นปลาเล็กแล้วก็โดนปลาฉลามกิน เพราะฉะนั้นคุณต้องเป็นเหาฉลาม รอให้ฉลามกินก่อนแล้วเราค่อยกินตาม รอให้ฉลามขายก่อนเราค่อยขายตาม นะครับวิธีการดูเรารู้กันแล้วนะฮะ ก้นยกเห็นหัวไฮซื้อ หลุดก้น ขาย เราไม่มีสิทธิ์ขายณจุดที่ไฮที่สุดไม่มีทาง รอให้เขาขายก่อน โอเคนะครับ มาอีกแล้วครับใบแปะกล้วย แปะกล้วยมาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันหลังถ้ามีบรรยายผมจะติดมาสักกระปุกสัก10กระปุกน่าจะโอเค กระปุกละพันซื้อไหมฮะ ซื้อนะฮะพูดแล้วนะครับ โอเคนะฮะ อะไรนะฮะ ก็ได้ฮะเอ๊ะเดี๋ยว แต่ต้องวางมาจิ้นนะ ต้องวางมาจิ้นนะไม่ได้นะต้องวางมาจิ้นนะ คือโลกนี้ฮะคุยกันด้วยเงินครับผม คุณไม่มีเงินคุณไม่มีสิทธิ์มาทำสัญญากับคนอื่นนะครับ เพราะมีโอกาสเบี้ยว การป้องกันการเบี้ยวคือการวางเงิน นะครับยกตัวอย่างไป ซื้ออะไรนะ จองรถยนต์ดาวคอนโด เอ๊ะสลับกันหรือเปล่า จองคอนโดดาวรถยนต์ คุณก็ต้องวางเงินใช่ไหมฮะ ก็เป็นเรื่องปกติมันคือเกมการเงิน นะครับเราต้องเข้าใจมัน นะ มืออาชีพนะครับ ต้องซื้อขายโดยปราศจากความกลัว นะครับ วิธีการแก้ไขความกลัวก็คือไปเข้าใจมันซะ นะครับนะแล้วบริหารเงินให้ดีนะครับเพราะถ้าสมมุติว่าเราบริหารเงินไม่ดีวางเงินไม่เยอะเพียงพอมันจะเกิดอาการจังหวะที่ราคามัน drop ลงแล้วยังไม่ถึงจุดที่ต้องขายนะครับมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยเงินเราหายไปเยอะจังเพราะเราวางน้อย นะครับถ้าสมมติว่าวางเยอะๆเนี่ยมันจะมีความรู้สึกเฮ้ยไม่เท่าไหร่ นะอันนี้คือหลักการ นะครับ คุณไหมฮะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ชอบนั่งสมาธิ ไม่ชอบเดินจงกรมนะครับ เล่นกีฬาก็ได้ นะครับเล่นกีฬาเพื่อที่จะฝึกความมีวินัยในตัวเอง นะครับ ยกอย่างเช่นการวิ่งมาราธอน นะครับสมมุติว่าเรามือใหม่เราบอกว่าจะเล่นให้วิ่งให้ได้ระยะทาง10กิโล แต่อัตราเร่งของเรานะฮะความไวของเราวิ่งเหมือนคนวิ่ง100เมตรนะครับ ถามว่า10กิโลจะไปถึงไหมครับ มันไม่มีทางถึง ผมถามทุกท่านในนี้ว่านะครับเรามาลงทุนในตลาดพวกนี้ครับเรามาลงทุนแค่วันเดียวแล้วหายไปเลยหรือเราจะอยู่กับมันเป็น5ปี10ปี เราต้องอยู่กับมันเพราะฉะนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะจังหวะในการวิ่งให้สม่ำเสมอ ถ้าคุณเร่งนะครับ คุณก็จะเหนื่อยแล้วคุณก็มีโอกาสที่จะเข้าไม่ถึงเส้นชัย นะครับการฝึกตัวเองสำคัญมากนะครับ ใครที่ยังแรงดีหัวเข่ายังดีนะฮะ ลองครับลองไปวิ่ง นะฮะ อย่างผมเนี่ยชอบวิ่งรอบสวนลุม พอดีออฟฟิศอยู่แถวสีลม เลิกงานก็มาวิ่งได้ นะครับ ครั้งแรกที่วิ่งโอ้โหเพียงแค่500เมตรนะครับกระอักเลยครับ แต่เราต้องซ้อมบ่อยๆ พอซ้อมบ่อยๆแล้วเราจะรู้แล้วว่าจังหวะของเราเนี่ยเป็นยังไง จังหวะของแต่ละคนไม่เหมือนกัน จังหวะการเทรดของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันจังหวะการวิ่งของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับเคยมีครับ วิ่งวิ่งอยู่ เห็นสาวๆน่ารักคนหนึ่ง ผมวิ่งตามครับ ที่ไหนได้ครับเขาวิ่งมา5ปี10ปีแล้วครับแล้วผมหน้าใหม่ครับไปวิ่งตามเขาครับ สรุปสุดท้ายไม่ครบรอบครับ นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปวิ่งตามใคร พยายามทำจังหวะของเราเองนะฮะแล้วก็วิ่งตามจังหวะของเรา นะฮะ เพราะคนเราไม่เหมือนกัน นะครับ นี่ฮะ ผมให้ความสำคัญ แตกต่างกันนะฮะในเรื่องของวิธีการเข้าออกให้ความสำคัญเพียงแค่ 10% นะครับเรื่องของ manage money 20% นะครับที่เหลือ 70% คือในเรื่องของการ manage ตัวเองครับความมีวินัย นะครับต่อให้คุณมีระบบที่เจ๋งที่สุดในโลกนะครับ แต่คุณบริหารเงินไม่ได้ บริหารจิตไม่เป็น คุณก็เจ๊งครับ เดี๋ยวตลาดเอาคืนเอง นะครับ กี่ทุ่มแล้วครับเนี่ย โอเค ผมมีเวลาเล่นเกม มีใครให้ผมยืมตังค์สัก1,000ไหมครับ นักลงทุนไม่มีตังค์ 1,000 บาทหรอครับ อยู่ในพอร์ต มีใครกรุณาให้ผมยืมตังค์สัก1,000ไหมครับ คือผมมานี่ผมก็เหนื่อยไม่ได้ผมไม่ได้อะไรเลยครับเนี่ย มาฟรีนะครับเนี่ยวันนี้มาฟรี รบกวนเปิดบัญชีกับผมด้วย ขอเงิน1,000ครับ พี่มีสัก1,000ไหมครับ ยืมแป๊บเดียวครับยืมแป๊บเดียว1,000นะครับพี่ ขอบคุณครับ <laughs> เนี่ยไปไหนผมก็ขอ1,000 1,000เขาก็ให้ ไปบรรยายที่ไหนผมขอ1,000เขาก็ให้หมดนะครับผม พี่กล้าขอคืนไหมครับ กล้านะครับโอเคครับ วันนี้เล่นเกมครับปิดท้ายนะครับ เกมนี้มีกติกาอยู่ว่านะครับเป็นการประมูลเงิน นะครับ คนที่ให้ราคาที่สูงที่สุด ได้เงิน 1,000 บาท คนที่ให้ราคาสูงสุดอันดับที่2เสียเงินทั้งหมด เข้าใจไหมฮะเข้าใจเกมนะฮะ เข้าใจนะฮะด้านหลังเข้าใจนะครับ ทุกท่าน เริ่มต้นที่1 บาทครับ ใช้เงิน1 บาทแลกเงิน 1,000 ไม่เอาหรอครับ เท่าไหร่นะครับ บาท50มาแล้วครับ ใช้เงิน1 บาท 50 สตางค์นะครับแลกกับเงิน 1,000 บาทครับมีใครให้สูงกว่านี้ไหมครับ2 บาทครับ100ครับ100แล้วครับ ขอทวนได้ไหมฮะ เท่าไหร่นะฮะ999 บาท999 บาทนะครับนับหนึ่ง เมื่อสักครู่นี้ประมูลไปเท่าไหร่นะฮะ100คุณพี่มีโอกาสเสีย100 บาทนะฮะตามกติกาคนที่ให้ราคาสูงสุดอันดับ2เสียตังค์ทั้งหมด พี่เสีย100 บาทนะครับ999 บาทนับหนึ่ง999 บาท50 ตังค์ครับผม เนาะ 1,000 บาทพี่เสีย99 บาท 50 ตังค์นะฮะ1,000 บาทนับหนึ่ง คุณพี่เสีย999 บาท 50 ตังค์คุณพี่ไม่ได้อะไรเลยนะครับ 1,000 เท่าไหร่ครับ 1,001 สตางค์ครับ เสียแน่นอน 1,002 สตางค์ครับ เสียนะครับ คุณเสียแน่นอนคุณเป็นอันดับ2ไงครับ 1,000 บาทเท่าไหร่นะฮะ3 สตางค์4 สตางค์นับหนึ่ง ขอกระเป๋าครับ5 สตางค์ครับ6 สตางค์ครับ ว่าไงครับ6 สตางค์ครับ นับหนึ่ง10 สตางค์ครับ 2,000 2,000 บาทนับหนึ่ง 2,000 บาทนับสองเมื่อกี้เสียเท่าไหร่ครับ พันกับเท่าไหร่นะฮะ4 สตางค์10 สตางค์ 2,000 บาทนับสอง ไม่ได้อะไรเลยนะฮะ วันนี้มาสัมมนาคุ้มนะฮะคือได้ความรู้ไปเยอะและเสียตังค์แค่1,000 กว่าบาท นี่ก็เสียเหมือนกันนะเนี่ย 2,000 บาทนับหนึ่ง 2,000 บาทนับ 2,001 บาท ไหวไหม 2,002 บาท ใจสู้หรือเปล่า 2,000 บาทเมื่อกี้เท่าไหร่นะ 2,002 บาทใช่ไหม 2,002 บาทนับหนึ่ง 1,500 บาท 2,005 บาท 2,006 บาท เดี๋ยวเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าไอ้นี่มันแค่1,000นะ
ทีนี้มันเป็นการแย่งกันว่าใครจะเสียมากกว่าใครละ
แล้วยังไงอะสรุปเสียกันหมดเลย
เสียน้อยดีกว่าเสียมาก
อ้าวเสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่าย ยอมไหมครับ ยอมไหมครับเราหิวข้าวครับ ยอมไหมฮะควักตังค์เลยครับ 2,000 บาทเองโอ้โหขำๆยอมไหมครับ จบดีกว่า ได้อะไรจากเกมนี้ครับ ได้อะไรจากเกมนี้ครับ ใช่ครับ ถูกครับ นี่เงินแค่1,000นะครับ เรายังสู้กันขนาดนี้ครับ แล้วถ้าไปลงตลาดจริงนะถ้าเราไม่รู้จัก stop loss ไม่มีวินัยไม่กล้าที่จะเสีย สุดท้ายเสียมากครับ จากตอนแรกนะฮะ ถ้าสมมติว่าเรายอมนะฮะ คนใดคนหนึ่งยอมนะฮะ เสียไม่ถึง 1,000 เสียไม่ถึง 2,000 นะ ถามว่าเมื่อกี้เรามีอารมณ์อะไรอยู่ข้างในใจถึงกล้าที่จะสู้ 2,000 กับเงินแค่1,000ครับมันมีอารมณ์อะไรอยู่ข้างในครับ
พอขาดทุนแค่เนี้ย
ไม่เห็นแค่นี้เลยครับมันไปเรื่อยๆเลยครับ
ไม่เอามากกว่านี้คิดว่าอีกฝ่ายไม่น่าจะยอมขาดทุนมากกว่าที่เราขาด
คือคิดแทนเขา
ลองดูก่อนถ้าไม่ไหวแล้วก็ต้องยอม
เ
เราจะมีระบบ
มื่อกี้ตั้งใจว่าจะเจ๊งตอนที่ราคาเท่าไหร่ครับ
ก็เขาต่ออีกครั้งก็ไม่เอาละ
ต่ออีกครั้งไม่เอาแล้วถ้าสมมติเขาเล่นไป10,000แล้วครับ
เขาเสียเราก็เสีย2,000
โอเคเสีย 2,000 นะคุณพี่ครับขออนุญาตถามนิดนึงครับเมื่อกี้คิดอะไรอยู่ครับ คนเรามันต้องคิดกันบ้างนะฮะไม่มีทางที่ใครจะไม่คิดอะไรนะครับ ขออนุญาตครับ คุณพี่ครับผมถามจริง เมื่อกี้นี้คิดอะไรอยู่ครับ ลองเล่นดู แค่ลองเล่นก็เจ๊งแล้ว เล่นจริงจะเหลือไหมเนี่ย คือแค่เงินแค่1,000 บาทนะครับ นะฮะคือเราไม่กล้าที่จะตัดขาดทุน นะครับสุดท้ายแล้วมันก็เสียมาก แล้วถ้าสมมุติว่าเราคิดว่าฝั่งนู้นเขาก็คงจะเสียแค่นี้เขาไม่กล้าที่จะเล่นต่อหรอกแล้วถ้าสมมุติว่าเขาเล่นต่อล่ะ จบ นะประเด็นคือเราไม่มีทางรู้หรอกครับว่าตลาดมันจะไปทางไหน เราไม่มีสิทธิ์ไปเมเนจตลาดไม่มีสิทธิ์คิดแทนคนอื่น เรามีหน้าที่อยู่อย่างเดียวคือควบคุมตัวเองเท่านั้น โอเคนะครับ จบครับ ขับรถดีๆนะครับ อะไรนะครับ ไม่รู้เหมือนกันครับ ถ้าจะกรุณานะครับเพราะวันนี้ผมก็พูดมา3 ชั่วโมงน้ำได้กินแค่ขวดเดียวนะฮะ ขอบคุณครับคุณพี่ครับที่ให้ความร่วมมือนะครับ ข้อเตือนอีกอย่างหนึ่งนะครับผม เวลาเทรดนะครับ ห้ามดื่มเหล้านะครับ จริงๆเมาห้ามเทรดนะครับเพราะเวลาเราดื่มเหล้าเนี่ยมันจะทำให้เรามีความกล้ามีความคึกคะนองเพิ่มมากขึ้น ห้ามดื่มเหล้าขณะเทรด อันนี้ผมเตือนไว้ก่อนนะฮะ ไม่งั้นคุณเจ๊งแน่นอนนะฮะมีโอกาสสูงที่จะ โดน นะครับ
ถามตรงนี้ รู้ได้ไงว่าทองเป็นขาลงดูจากอะไรอะคะ
จากกราฟเมื่อกี้นะครับ
หมายถึงว่า สัญญาณตัวไหนที่ลุงจะบอก
กราฟเมื่อกี้ที่ผมให้ดูครับแค่ขึ้นขึ้นลงลงหัวก้นแค่นั้นแหละครับ ไม่มีอะไรเลยครับ จริงๆครับผมไม่ได้หลอก <laughs> มันไม่มีอะไรซับซ้อนขนาดนั้นนะครับจริงๆครับ
ถามนิดนึงครับราคาหน้าเหมืองเนี่ยราคาทองคำหน้าเหมืองตอนนี้อยู่เท่าไหร่ฮะ
ประมาณ4เจ้าใหญ่ๆมันมาหารรวมแต่4เจ้าเนี่ยมันไม่เท่ากันนะฮะบางเจ้าอยู่ที่ 1,200 1,000ไม่ใช่ 1,100 900 800พอมาหารกันมันจะเหลือแถวๆ 1,100ครับ
แล้วมีคิดว่าจะต่ำกว่าหน้าเหมืองไหมฮะ
ไม่รู้ครับ
ทุนกองทุนSPDR นี่มันจะ คือขายใกล้หมดยังครับ
ไม่รู้ครับ มีอยู่969ล่าสุด ตัน ไม่รู้ครับ ผมไม่รู้จริงพี่ไม่รู้จริงไม่รู้จริง เพราะรู้แล้ว แล้วไง ไม่รู้
ไม่ผมกำลังมองว่าตอนนี้เนี่ย มัน
ครับ
ทิศทางเนี่ยมันยังลงอยู่ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ก็คือถ้าเราเปิด short เนี่ย
ครับ
จุดที่มัน ควรจะไปต่ำกว่าหน้ามันหน้าเหมืองนี่มันน่าจะเป็นจุดที่แบบ low risk หรือยัง
มีคนพูดอย่างนั้น นะครับสมมุตินะฮะ สมมุติราคาไปต่ำกว่าหน้าเหมืองจริง เหมืองก็ไม่ผลิต ปิดเหมืองแล้วไงครับ อย่าลืมนะฮะ เราบริโภคทองนี้เรากินไปแล้วป่ะครับ ทองมันหายไปไหนครับมันก็ยังอยู่ไงฮะ